ช่วงเช้าๆ ของวัดบ้านนอก กำลังจะไปกิจนิมนต์ ตักบาตร วัดบูรพาวิทยาราม บ้านทลาด ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู งานแล้วเพิ่นบ่ทันได้มาเก็บผ้าเลย เอาน้ำมาหดรถไฟนี่ มันก็พังจั่งซี้แล้วนี่ หดก็หดหลายหดนะ เอ้ย หดหลายมันก็พังตัวนี้ ตัวนี้มันพังนะ ปูน โอนแม่นอะ ปูนตัวนี้ขูออกเลย น้ำหดหลายโพด อากาศแจ่มใสยามเช้า นั่นเขื่อนอุบลรัตน์ ของนี่บ่ทันได้เก็บ จานนกยูง ปะ บ่ เอิ้นจานนกยูงซั่นดอก
เนาะ แต่
ตักบาตร
จัดใหญ่ก็เปลือง สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ เพิ่นว่านะครับ มีหยังก็เฮาทานเข้าวัดเข้าวา บำรุงพระพุทธศาสนา สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาของเฮา
หงายพาข้าว
ก็เพื่ออุทิศส่วนกุศล
ฌาปนกิจศพ
ผู้ล่วงลับไปคือเก่าหั่นล่ะ สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าเพิ่นก็พาเฮ็ดก็บ่เห็นว่าอีหยังเนี่ย สมัยพระเจ้าพิมพิสารเนาะ นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยสาวก ไปฉันภัตตาหารในราชนิเวศน์นะ เสร็จแล้วก็แจก ทานสิ่งของ อุทิศส่วนกุศลให้เปตชนผู้ล่วงลับ ก็เท่านั้นก็ถือว่าเป็นบุญแจกเขาแล้วเนาะ เฮาไปทำบุญทุกมื้อ ตักบาตรทุกมื้อก็บ่เป็นหยัง แต่คิดฮอดผู้ตาย ลูกหลาน เฮาก็หยาดน้ำ ทำบุญผ่านสะพาน สะพานบุญก็คือพระสงฆ์ผู้จรรโลงพระพุทธศาสนา นั่นแหละ ตามตำนานเพิ่นว่าไว้จั่งซั้น เฮาไปฝังไว้ในป่า หาให้ได้ผีป่าช้าดังเศรษฐี มันก็บ่มีประโยชน์ว่า ทำที่เป็นประโยชน์ก็คือทำบุญทำทานฝากฝังในทางพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์เป็นผู้รับ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศไปหาจั่งเทศน์มื้อนี้ละนะครับ เป็นสังฆทานอุทิศ
ตั้งลงไปเลย
วางไว้ตรง อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ขยาวหัง นิพพานัง โหตุ อิเม สัพเพ ปุญญานิ อัมเหหิ กิตุตะกัสสายันตุ อุทิสสามะ อิมานิ มะยัง ภันเต มาตกะภัตตานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกะภัตตานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ นายแทนพันธ์ วรบัณฑิต ผู้ล่วงลับไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ถ้าจิตวิญญาณของนายแทนพันธ์ วรบัณฑิต สามารถรับทราบได้ และสามารถอนุโมทนาได้ ได้โปรดอนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้ว ขอจิตวิญญาณของนายแทนพันธ์ วรบัณฑิต จงไปสุคติตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเค ภันเต สังโฆ ชานาตุ อยัง ตัทมาภาโค เถระสะปาปูนาติ อวาเสสาภาคา อัมหากังปาปูนันติ ภิกขุจะคหัตถาจะยถาสุขังปริภุญชันตุ
เตรียมน้ำมาหยาด ฝาก
นี้
แม่ธรณีเด้อ ผู้พระภูมิเจ้าที่ แม่ธรณีผู้รักษาบ้าน รักษาเฮือนเฮา เฮ็ดให้รับรู้รับทราบ
มันมีแนว
อนุโมทนา
ดีเนาะ ครับ
เอา อนุโมทนาเนาะ กับพ่อญาติแม่โยม เอา นิมนต์หลวงพ่อมหาสมเด็จเป็นองค์สัมโมทนียกถา ให้พ่อญาติแม่โยมได้รับฟังธรรมะ
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ ผู้เกียรติทุกคน ขอเจริญพรญาติโยม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพในงานทำบุญอุทิศให้กับผู้ตาย คือวิถีของฌาปนกิจ เฮาก็บ่สามารถที่ฮู้ได้ แต่ว่าเฮาก็มาอนุโมทนานำกัน คำว่าอนุโมทนาสาธุ คือจั่งเฮาว่าไปว่าซั่น คำว่าสาธุแปลว่าดีแล้ว ถ้ามันเป็นประธาน ถ้าเป็นกิริยาก็ได้ แต่ว่าเพิ่นใส่คำเป็นประธาน สาธุคืออันว่าดีแล้ว อนุโมทามินี่หมาย โอ้ ข้อยออนซอนนำเจ้าหลายเด้อ ดีหลาย เจ้าเฮ็ดดีหลาย ออนซอนนำเจ้าหลาย ข้อยอนุโมทนานำ ข้อยออนซอนนำเจ้า นี่คือมันสิเป็นบุญ เฮาเฮ็ดใจเฮาให้ออนซอน เฮ็ดให้ใจเฮาดี มันก็เป็นบุญ แต่ว่าเวลาเฮาเฮ็ดนี่ เฮาต้องเฮ็ดจิตใจเฮาให้บริสุทธิ์นะ บริสุทธิ์สดใสอีหลีเข้าไป จั่งสิเป็นบุญ จั่งสิไปฮอดผู้ตายได้ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ฌาปนกิจสุดท้าย พระพุทธเจ้าว่าฌาปนกิจสุดท้าย เวลาเฮาสิตายหรือว่าเวลาเฮาสิใจขาดนี่ มันสิมีเส้นทางของมันสิไป แต่ว่ามันไวเด้ จิตสุดท้ายเฮาบ่สามารถที่รู้ทัน บ่สามารถที่รู้ได้ แล้วก็เฮาก็บังคับมันบ่ได้ เวลามันตายเฮาก็บังคับมันบ่ได้ บางคนโบราณเพิ่นยังว่า เวลาคนสิตายใจสิขาด เพิ่นยังว่า พุทโธเด้อ พุทโธเด้อ สัมมาอรหังเด้อ สัมมาอรหังเด้อ บอกไว้ เพราะว่าเวลาจิตสุดท้าย ฌาปนกิจสุดท้าย มันสิดับนี่ มันเฮ็ดหยังมันก็สิไปจับเอาโลดเด้ เพิ่นว่าช้างสิตายเท้าหาเครือ เสือสิตายเท้าหาเหล่านี่ คนคือเฮาสิตายนำหมดแล้ว มีหยังเล็กน้อยพอคั่วได้เฮาก็คั่วเบิด เซาเบิด จิตใจของเฮาคือกัน เวลามันสิดับ ฌาปนกิจสุดท้าย พระพุทธเจ้าว่ามันไวกว่าแสงอีก ไวกว่าเสียง ไวกว่าฟ้าเหลี่ยมอีก จั่งเฮาเห็นฟ้าเหลี่ยมแมบนี่ เฮาเห็นแป๊บเดียวแล้วแสง ฌาปนกิจสุดท้ายของเฮาไวกว่านั้นอีกบัดนี้ พอมันสิไปปุ๊บมันสิไวกว่านั้นอีก มันสิไปทางใด เพิ่นจึงว่าให้สะสมบุญไว้หลายๆ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไว้หลายๆ เวลาเฮาสิตายมันสิคิดพ้อนะ มันก็สิได้คิดพ้อ เพิ่นสิบ่ได้บอกยาก คันเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญ เฮาบ่คิดพ้อเด้ ยามเฮาสิตายจั่งซี้ คันเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไว้หลาย เฮาก็คิดพ้อ คือบางคนเพิ่นตายไป ไปพ้อบุญเจ้าของ เวลามันสิดับจิตนี่ มันสิมีผู้มาพาไปเด้ เพิ่นเอิ้นนายนิรยาบาล เป็นผู้พาไป เพิ่นนี่มานี่บ่ได้ฟังเสียงหยังเด้ คันฮอดวางเจ้ากำหูดไปโลดเด้ เจ้าสินอนหลับๆ อยู่ กินข้าวแซ่บๆ อยู่บ่ได้ว่าเด้ นอนไหลตายไปโลดเด้ มากำคอไปเลยเด้ คันนายนิรยาบาลมานี่ ลากไปเลย เจ้าสิเฮ็ดหยังอยู่ก็ซ่างบ่เกี่ยว เอาไปซะก่อน เอาไป เพิ่นมีหน้าที่เอาคนไป นายนิรยาบาล เอาไปหาจ่ายมพบาล เขาเอิ้นจ่ายมพบาล มีสองบาลเด้ บาลหนึ่งนิรยาบาล แปลว่าผู้นำไปนรก ยมบาลแปลว่าผู้ตัดสิน พอเฮาไปแล้วต้องตัดสินซะก่อน บ่แม่นว่าสิเอาไปนรกเลยเด้ นายนิรยาบาลเอาไป ต้องไปหายมบาลก่อน ให้จ่ายมบาลสอบสวนก่อนว่า ในขณะที่เจ้าเป็นมนุษย์นี่ เจ้าเฮ็ดอิหยังแน่ มันสิมีผู้มาพาไป ตอนเฮาตายแล้วนี่ บางคนเอาไปผิดก็มี คือยังเอาไปผิดกลับคืนมาเนี่ย คือยังอยู่ทางสกลนคร ทางบ้านครูบาอาจารย์ อาจารย์ใหญ่ บ้านเพิ่นเอาไปผิด เฮาไปผิดนะ ลาวตาย คนซื่อสัตย์ลาวตาย รถตำกัน รถอัดก๊อปปี้กันมานี่ ลาวตายในรถเลย บาดแผลก็บ่หลายดอก แต่ว่ามันอัดเข้าสู่หัวใจ ตาย ซุมญาติซุมมูลนิธิเขาก็ไปโรงพยาบาล หมอก็ชันสูตร หมอก็บอกว่าเจ้าเอามาหยังคนตายว่าซั่น เจ้าเอาคนตายมาหยังว่าซั่น หมอชันสูตรแล้ว ตำรวจชันสูตรแล้ว โรงพยาบาลนี่มันรักษาคนเจ็บคนป่วยเด้ มันบ่ได้รักษาคนตายว่าซั่น โรงพยาบาลรักษาคนตายบ่ได้เด้นี่ เอาคืนไปเผาว่าซั่น เขาบอก ซุมญาติเอาคืนมาตั้งศพไว้อยู่บ้าน เอาไว้นอนไว้ในกะโหลงอย่างดีพุ้นล่ะ ไว้แต่เผานะ สวดได้สองสามคืน นี่คนซื่อสัตย์นี่ จ่ายมไป นายนิรยาบาลพาลาวไป พาลาวไปฮอดพุ้นละ ฮอดจ่ายมพบาล จ่ายมพบาลเลยให้นายนิรยาบาลว่าซั่น ลาวว่า เจ้ามาหยัง มันบ่แม่นซานนี้ว่าซั่น ซานหนึ่งอีกพุ้นน่ะ ซานที่ฆ่างัวอยู่พุ้นน่ะว่าซั่นว่า เป็นนายฮ้อยงัวฆ่างัวพุ้นน่ะ ซานหนึ่งอีก ซานหนึ่งอีก มันบ่แม่นซานนี้ว่าซั่น นายนิรยาบาลเลยพากลับคืนมา ได้ตายได้สองมื้อ ลาวก็นอนอยู่ในโลง ลาวก็กุกกักกุกกักขึ้นมา บัดนี้ซุมอยู่ทางนอกก็ไปเปิดออก ลาวก็ฟื้นขึ้นมานั่ง ลาวก็จ่มว่าหิวแต่น้ำ หิวน้ำ ลาวว่า หิวน้ำแฮงเหมือน เพราะว่าไปสองมื้อเด้ ตายไปสองมื้อ ก็เลยมาเว้าสู่หมู่ฟัง บัดนี้พ่อใหญ่สั้นที่ชื่อเดียวกันน่ะ ที่ฆ่างัวน่ะ ก็มางานลาวคือกันบัดนี้ ลาวก็เลยเว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปผิดคนนั่น มันบ่แม่นสั้นข่อยเอิ้น เพิ่นว่ามีสั้นหนึ่งอีก เพิ่นเจ้ามาผิดคน มันสั้นฆ่างัว มันพ่อใหญ่นั่นก็ตกใจ โอ้ย สั้นกูนี่แล้ว มันสั้นฆ่างัว เพิ่นว่า พ่อใหญ่ก็ตกใจบัดนี้ สามมื้อ ผ่านมาสามมื้อ นายนิรยาบาลก็บอกว่าสามมื้อจั่งสิเอามาอีก บอกจ่ายมบาล สามมื้อพ่อใหญ่นั่นก็ถืกฟ้าผ่าตายบัดนี้ พ่อใหญ่ที่ชื่อสั้นคือกัน สั้นฆ่างัวเนี่ย เขาเว้าแม่นเด้ นายนิรยาบาลเขาบ่ตั๋วเด้ เพราะว่ามื้อเท่าใดก็เท่านั้นเด้ อันแม่ใหญ่เจ้าว่า โอ้ ให้ลูกใหญ่ก่อนเด้อ จั่งตายก็สิตายอีหลีเด้ เจ้าอย่าว่าเด้อ เขามาเอาอีหลีเด้ เขานัดเป็นนัดได้ซุ่มเนี่ย กำหูดไปแล้วได้ฮอดยาม เพราะฉะนั้นเฮามาเอาไป ก็เลยพ่อใหญ่สั้นฆ่างัวก็เลยตาย ก็เลยเอาไปเนี่ย เพิ่นเอาไปผิดนะ เอาคนไปผิด ได้กลับคืนมา ลองเบิ่งบ่แม่ใหญ่เฮา ย้านเขามาส่งบ่ทันนะ ย้านเขาไฟจูดถิ่มก่อน <laughs> อันเขามาส่งบ่ทันนี่บ่มีร่างเขาเด้ ไปเข้าร่างหมูร่างหมาพุ้นเด้บัดทีนี้ เขาร่างเจ้าของบ่ได้ นี่เพิ่นบ่ทันได้เผานะ ก็เลยกลับมาได้ฟื้นขึ้นมาเป็นคนคือเก่า เพราะว่าบ่ทันฮอดวางเพิ่น อันนี้มีคนเอาไป เพราะเฮา เวลาเฮาสิตาย เฮาตั้งใจดีๆ เพิ่นให้ตั้งใจดีๆ อย่าให้ไปคิดถึงแนวอื่น คิดถึงแต่บุญเจ้าของนั่นน่ะ เฮาเคยสร้างบุญ สร้างโบสถ์ สร้างศาลา สร้างหยังหลายๆ เห็นพระเจ้าพระสงฆ์หลายๆ ให้มันนึก ให้อยู่ในใจนะ เพิ่นว่าให้เอาใจเจ้าของให้มันรอด อย่าไปเอาแนวอื่น เวลาเฮาสิตาย เหมือนเฮา เวลาเฮาสิตาย คันเฮามีบุญ คันเฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานจั่งซี้ เฮาก็ตอบปัญหายมบาลได้ก็บ่เป็นหยัง จั่งว่าตายมบาลเพิ่นสิถาม ขั้นแรกเพิ่นสิถามเลยว่า เจ้าอยู่ในโลกมนุษย์ เจ้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่ เจ้าเคารพผู้หลักผู้ใหญ่บ่ เจ้าทำบุญให้ทานบ่ ภาวนาบ่ เพิ่นสิว่าไว้จั่งซั้นเด้ ในเทวทูตสูตรเพิ่นสิถาม ถามจั่งซั้นล่ะ ขั้นแรกเพิ่นสิเอาพ่อแม่มาก่อนเลย สิถามบุญคุณของพ่อแม่ก่อน คันบุญคุณพ่อแม่เฮาบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ตอบ ตอบบ่ได้นี่ เพิ่นก็จั่งสิเอาไปลงนรก ถ้าเฮาตอบได้ว่า เออ ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ ผู้ข้าเป็นมนุษย์อยู่นั่น ผู้ข้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ดูแลพ่อแม่จนว่าเพิ่นตาย เฮาก็สิบ่ได้ตกนรก บุญสุนทานผู้ข้าก็เฮ็ดจังซี่เฮาก็สิบ่ได้ตกนรก เพิ่นก็บอกว่า บอกนายนิรยาบาลว่าบ่ต้องเอาสัตว์นี้ไปลงนรก ให้เจ้าเอาสัตว์นี้ไปขึ้นสวรรค์ หรือว่าไปเมืองมนุษย์อีก ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก เพิ่นก็สิบอก ถ้าเฮาตอบปัญหาเพิ่นบ่ได้ ถ้าเฮาบ่เคยเฮ็ดบุญ ตั๋วบ่ได้เด้ นายนิรยาบาลเพิ่นรู้จักเบิดเด้ เพิ่นรู้จักประวัติเฮาเบิดเด้ ผู้เพิ่นมาเอาเฮาไปเนี่ย สิไปตั๋วเพิ่นบ่ได้ว่า โอ้ย ผู้ข้าบ่เคยเฮ็ดบาปจักเทื่อบ่ได้เด้ เฮ็ดบาปซุมื้อ บ่เคยเฮ็ดบาปบ่ได้ ตั๋วบ่ได้ เพิ่นรู้จักประวัติเฮาเบิด แต่ว่าเพิ่นบ่มีสิทธิ์ตัดสินเฮาซื่อ นายนิรยาบาล ต้องให้จ่ายมพบาลจั่งค่อยตัดสินได้ ที่เป็นผู้พิพากษาเฮาได้ เพราะเฮาเฮ็ดบุญไว้หลายๆแล้ว เฮาบ่ต้องย้าน เฮ็ดบุญไว้ เวลาเฮาสิตาย คือเพิ่นให้เตรียมตัวไว้นะ เตรียมไว้ในขณะที่เฮายังมีชีวิตอยู่ ยังเป็นมนุษย์อยู่นี่ล่ะ เฮ็ดเตรียมตัวไว้ เตรียมจิต เตรียมใจ เตรียมร่างกายไว้ จั่งใดเฮาก็สิตายอยู่แล้วล่ะ แต่ละคนนี่มันบ่พอ 100 ปีจักคนดอก แต่เฮาเตรียมไว้ให้มันพร้อม เวลามื้อนั้นมาฮอด มันจั่งค่อยสิบ่ได้คิดยาก บ่ได้ทุรนทุราย จั่งเขาเจ้าเฮ็ดบุญไว้เฮาจั่งซี้ มันก็เป็นบุญส่งคือกัน แต่ว่าสู้เฮาเฮ็ดเอาบ่ได้ ถ้าเฮาเฮ็ดเอาแล้วไว้แล้วนี่ เฮาบ่ได้คิดยากเลยนะ บางคนเฮ็ดบุญหลายๆนี่ มีฮอดพวกเทวดา พวกเทพ พวกพรหมมาฮับเอา มีกระเซ้า มีพวกคนใส่ชฎาสีแหล่ๆ คือเฮาเห็นเทวดามารับเอา มาเฝ้าเอาพุ้นแล้ว ในขณะที่เฮายังมีชีวิตอยู่ เพื่อว่าสิไปเป็นหัวหน้า ไปเป็นเทวดา อยู่ชั้นที่เขาเจ้าอยู่ เพราะนั้นอาตมาก็ขอให้ญาติโยมดูแลเจ้าของ ดูแลจิตใจนะ ที่สำคัญก็ดูแลจิตใจเจ้าของไว้ให้ดี บ่ต้องไปเบิ่งผู้อื่นดอก เพิ่นบอกว่าเบิ่งชีวิตให้เบิ่งให้เป็นของเล็กน้อย พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าให้จงเบิ่งชีวิตนี่ ประพฤติตนให้เหมือนคนถูกไฟไหม้บนศีรษะ คือเฮานี่คันแม่นไฟไหม้หัวอยู่ เฮาสิมีจิตมีใจไปเคียดไปโกรธไปซังผู้อื่นบ่ มีจิตมีใจไปเว้านำเขาบ่ สิบ่ฟ้าวไปมอดแต่ไฟนั่นบ่ อันนี้คือกัน เฮาคือกัน เฮาชีวิตเฮามันน้อย ความตายสิมาฮอดเฮามื้อใดเฮาก็บ่รู้ ว่าเพิ่นจึงว่าให้เฮ็ดเหมือนคนถูกไฟไหม้บนศีรษะ แม่นบ่มีเวลาสิมาโกรธมาเคียดให้ผู้ใดดอก ดูแลแต่หัวเจ้าของไว้ รักษาแต่บ่ให้ไฟไหม้หัวเจ้าของ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ เอา เพราะฉะนั้นมื้อนี้อาตมาก็ฝากไว้กับญาติโยมทุกผู้ทุกคน ที่มาทำบุญตักบาตรมื้อนี้ ต่างคนต่างดูแลเจ้าของ เฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญเอาเอง ดูแลจิตดูแลใจเจ้าของ ท้ายที่สุดในการกล่าวสัมโมทนียกถาในมื้อนี้ ก็สมควรแก่เวลา ก็ขอจบลงปลงไปแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
นิมนต์ครับ
เตรียมตัวกรวดน้ำรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตะรัง อาจาริยูปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมา ราชา กุณวันตานัง ราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จะ โลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตา มนุสสา จะ มัชฌัตตา เวริกา ปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง เทนตุ ขิปปัง ปาเป จะ ภุมมะตัง อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ ตะนุปาทานะเชทานัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหินา มารัง ละภันตุ โลกาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปาวาโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตะโม นาโถ ปัจเจกะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตะโร มะมัง เตโสตะมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุ มา ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะปะตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ